สวัสดีครับคุณผู้ชมผมหลัง GoodTipIT นะฮะวันนี้ก็จะมาทำคลิปเตือนภัยคุณผู้ชมที่ใช้ iPhone ทุกท่านนะฮะว่าควรปิดแผงควบคุมบนหน้าจอ Lock Screen นะครับเพราะว่าจะเป็นช่องโหว่ให้โจรที่ได้มือถือของเราไปนะสามารถเข้าไปเปิดโหมดเครื่องบินนะฮะทำให้ตัดสัญญาณมือถือไม่ให้เราสามารถค้นหามือถือผ่าน Find My Phone ได้นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการปิดฟังก์ชันนี้กันนะฮะและเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปนะฮะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะกันนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆที่ออกมานะครับและถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยไป แล้วก่อนที่เราจะไปปิดแผงควบคุมบนหน้าจอ Lock Screen นะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนว่ามันอันตรายขนาดไหนนะถ้าเราไม่ปิด กดขึ้นมานี่จะเป็นหน้าจอ Lock Screen นะฮะที่เราใช้สแกนหน้าแล้วก็กดรหัสผ่านเข้าไปนะฮะซึ่งถ้าโจรได้เครื่องเราไปนะโจรสามารถปัดมุมด้านขวาบนนะฮะ อย่างนี้ฮะลงมาเพื่อเปิดแผงควบคุมแล้วก็กดโหมดเครื่องบินนะฮะเพื่อตัดสัญญาณทุกอย่างที่อยู่ในมือถือเราแค่นี้นะฮะเราก็ไม่สามารถใช้ Find My Phone นะเพื่อค้นหามือถือเครื่องนี้ได้แล้วทีนี้ก็ลำบากเลยทีเดียวนะฮะจะตามหามือถือก็ยากเลยซึ่งวันนี้เราจะมาปิดแผงควบคุมตรงนี้กันนะฮะโดยวิธีปิดก็จะมีดังนี้นะฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเข้าไปที่การตั้งค่านะฮะคุณผู้ชมจากนั้นไปที่ Face ไอ ดี และรหัสนะฮะ จากนั้นกรอกรหัสคุณผู้ชมเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วเลื่อนมานะฮะ เนี่ยฮะคุณผู้ชมจะเห็นด้านล่างที่เขียนว่าศูนย์ควบคุมนะฮะก็ แตะปิดไปเลยนะฮะ จากนั้นก็ออกมาฮะออกไปยังหน้าโฮมแล้วลองปิด Lock Screen ดูนะฮะ เปิดเข้ามานี่นะฮะคุณผู้ชมจะเห็นมุมบนด้านขวาจะไม่มีให้ปัดแผงควบคุมอีกแล้วนะฮะ นี่แหละฮะจะเป็นวิธีปิด ช่องทางโจรนะฮะที่จะเข้าไปเปิดโหมดเครื่องบินของเราได้นะฮะทำให้เราสามารถค้นหามือถือของเราผ่าน Find My Phone ได้นะฮะและนี่ก็เพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมลองไปใช้กันดู
เป็นไงกันบ้างครับกับการปิดแผงควบคุมบนหน้าจอ Lock Screen นะฮะจะได้เพิ่มความปลอดภัยเวลามือถือเราหายนะฮะเราจะได้สามารถค้นหาผ่าน Find My Phone ได้นะฮะและก่อนจากกันนะฮะคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะฮะว่าคุณผู้ชมเคยมือถือหายหรือเปล่าส่วนตัวผมนี่เคยหายสองรอบนะฮะเป็นมือถือซัมซุงแต่ก็ได้คืนทั้งสองรอบเลยโอ้โหทำไมจะโชคดีขนาดนั้นและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบติดตามเรื่องราว ไอ ที นะฮะก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ good tip dot com นะฮะเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้เลยแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย